นี่นะจ๊ะ นี่ พันหัวเข็ม ถ้าเราอยากโดดมาทางอื่น พันหัวเข็มแล้วก็เสียบ แสบตา นี่เห็นไหม อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ นี่คือ เฮาหมุนเข็มไปไหนก็ได้จ้ะ ขอให้มันตี ให้มันดึงกันได้ สุดท้ายเสียบเข็มสิดึงขึ้นมา ด้ายสิโผล่ เฮาต้องเสียบเข็มด้านนี้เด้อจ้ะเด้อ คือ แล้วก็ดึงอันนี้ นี่ แล้วก็เสียบเข็ม ต้องเสียบจังซี่เด้อจ้ะ เฮาดึงด้ายลง เอ้ย บ่แม่น เฮาต้องดึงด้ายขึ้น ตอนนี้เฮาดึงด้ายขึ้น บ่ถนัดเนาะจ้ะเนาะ นี่ ฮึบ นี่ เสียบเข็มข้างล่าง อันนี้มันจะสิมีเครือไม้ ล็อกเครือไม้กับใบใส่กันเลย อย่างลุงเบิ้ม รับอะไรคะ เอาเสียบเข็มลงล่าง ขายหลายอย่าง
ไก่ทอด
ทอดมันปลา
มันปลา
มันปลากรายอะไรอย่างเงี้ยไง ก็เอาเข็มเสียบด้านนี้ แต่ว่าอันนี้คือวิธีของหนูเด้อจ้าเด้อ แต่คนอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดหนูก็บ่รู้เนาะ แต่ละคนอาจจะวิธีแตกต่างกันไป นี่ก็โอเคแล้ว